สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่หนึ่งธันวาคมหกห้านะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือสองกับห้า สามกับหก ก็สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองหก สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า นะคะ หนึ่งสามหก สามสองสาม สามหกห้า สามห้าสี่ จับคู่ก็สามสองสองสาม สามห้าห้าสาม ห้าหกหกห้านะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ถ้าจะเอาทางเลขคี่ก็สามห้าหนึ่ง สามห้าเจ็ด สามห้าเก้า เลขคู่ก็สอง สองหกศูนย์ สองหกสี่ สองหกแปด เนาะ ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังเด้อ ต่อไปจีนบ่าย สี่กับเจ็ด ห้ากับแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สี่ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดแปด สี่แปดหก ห้าเจ็ดเก้า จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่ห้าห้าสี่ เจ็ดแปดแปดเจ็ด ห้าแปดแปดห้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางเด้อ ใครจะเล่น วี ไอ พี ก็จับคู่ซื้อเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ